เราชวนเธอไม่เป็นนะคุณยูโร ร้องเพลงเพราะๆเหรอคะหมายถึงว่าใน TikTok ใช่ไหม ยูโรไม่ไลฟ์โอเคโอเคโอเคไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์โอเคไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ส่งของขวัญมาให้ก็พอ <laughs> อืม ใช่ นางไม่ไลฟ์ไม่เป็นไรค่ะไม่ติดเลยแค่ของขวัญก็พอแล้ว ร้องเพลงครับ จะส่ง ของขวัญให้ครับ เดี๋ยวก่อนนะ ไอเพลงชอบมันท่อนฮุกว่ายังไงนะใครก็ได้พิมพ์เนื้อร้องส่งมาให้ที มันร้องยังไงนะลืมอ่ะ เธอท่อนฮุกมันร้องว่ายังไงนะ อะไรส่งความสุขมาลองว่าส่งความสุขเหรอคะ ส่งความรัก เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ ส่งความรัก โอเคนึกออกแล้ว ถ้าลองเพี้ยนห้ามว่ากันนะคะส่งความรักความสุขให้เธอเพราะเธอคือความสุขของฉัน อะไรแล้วเลยต่อ ไม่เป็นเนื้อขอเนื้อร้องยาวๆได้ไหมจำเนื้อไม่ได้อะขอโทษ ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร ไม่ใช่อันนั้นเป็นเพลงคนของเธอ ส่งในรอยทรายส่งไหม นี่ไงลองแบบท่อนเดียวก็ได้ของขวัญแล้วเนี่ย